คือชอบเลขแปดยังไงก็ชอบมาก อยู่หลักสิบด้วยนะ คือผมคิดได้แค่นี้มัน รู้ว่าอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ครับ
คือพูดมากไม่ได้ พูด
อืม
เจ็บคอพูด พูดแล้วไอไม่อยากพูด <laughs> นะครับ อยู่ประมาณนี้
ก็ไม่พูด
คือคือคือมันมองดูแล้วยังไงก็ มันคุมหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นหกแปดสี่แปดเก้าแปดแปดอะไรมันคุมอยู่สายนี้หมดเลย
ครับ
คือยังไงก็โซนนี้อ่ะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะว่าปลาเขาเน้นมาปลามาสองตัวต้องหลุดยังไงต้องมาถ้าเบิ้ลแปดแปดก็ถือเป็นเลขที่ง่ายที่สุด จะศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดแปดก็ถือว่าเป็นเลขง่ายสุด
ครับ
ถ้าตัวตัวรองเขาก็จะมีพวกแปดหกแปดสี่เนี่ยเป็นตัวรองเลย คือกลุ่มนี้เขาจะเป็นตัวกลุ่มประจำเขาว่า เพราะว่าผมพูดแต่ต้นยกแล้วว่าไม่สี่ก็แปดเป็นหลักสิบก็ตอนนี้ก็ตกลงว่ายังไงก็ต้องเป็นแปด
ครับ
คือสี่น่าจะเป็นตัวเสริมเฉยๆนะครับอยู่ประมาณนี้
เดี๋ยวจะจัดให้ชัดๆ
และชุดนี้
อืม
เป็นจะเป็นถ้าเขาจะมีพิเศษคือแยกชุดเบิ้ลเขาก็จะเป็นพวก หกแปดหก แปดแปดหก หนึ่งแปดแปด ศูนย์แปดแปดอะไรอยู่แบบนี้นะ
ชุดเบิ้ลหาบ
คือรูดแปดหลักสิบเนี่ย
ครับ หนึ่งชุด
ได้ได้แปด แปดหลักสิบคือรูดบนเลย
ครับ
แปดหลักสิบบนนี่รูดได้เลย
ครับ
แต่ตัวไหนที่มันดังที่มันฮอตมากคือเป็นเลขกระแสก็ไม่ต้องไปเอา
ครับ
เอาตัวที่ไม่ดังอย่างเช่นแปดหก
ครับ
แปดแปดแบบนี้เอาตัวนี้เลย
ครับ
ถ้าถ้าล่างออกเก้าศูนย์นะบนก็เรามีลุ้นเลย ถ้าไม่ออกในตัวหลักที่เราวางไว้ถ้าศูนย์มานี่ถ้ากรณีถ้าศูนย์มา เก้าศูนย์หรือหกศูนย์หรือสองศูนย์นี่ล่างปั๊บ ปูขึ้นบนเลย
ครับ
เตรียมเตรียมรอแปดหลักสิบเลย ก็อยู่ประมาณนี้ไม่อยากให้พูดไม่ให้หันเหไปเลขตัวอื่น
ได้
รูดแปด หลักสิบบนอย่างเดียวเลย
สายรูด สายรูด
สายรูดเลย ถามว่าไหนล่ะ
อืม พูดแล้วต้องมีอะไรยืนยันนั่น
พูดมีบันไดเราก็มีอยู่แล้วยังไงก็ไม่พ้นกลุ่มนี้ ให้ดูเลยเนี่ย ศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดแปด หรือหกสี่แปด แปดสี่หกหกแปดหกอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยอะเลขไม่ไม่หลุดกลุ่มนี้
ครับ
นี่นะครับ
ก็เลยแจงออกมาได้ประมาณนี้
นี่ตัวตัวหัวก็หนึ่งแบบนี้ใครจะซื้อรางวัลที่หนึ่งก็ให้ได้แบบนี้
ตัวหัวนี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเจ็ดได้ไหม
อืมถามว่าตามมองเห็นคือมันไม่อยากพูดนะคือเห็นแค่นั้นก็เอาแค่นั้นเลย
โอเค แค่นั้น
ใครจะโทษไปกันแล้วแต่หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ตัวหัวก็หนึ่งห้าสาม เขาอาจจะออกหนึ่งออกใกล้ๆคือวนใกล้ๆอาจหนึ่งห้าสามถ้าเป็นเป็นเป็นเบิ้ลก็น่าจะเป็น ตัวที่ที่ชูโรงที่สุดคือแปดแปด
ครับ
หนึ่งห้าสามศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดแปดอะไรแบบนี้นะอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ สรุปแล้วแปดคือหลักสิบอยู่แล้วล่ะ
ให้ตัวเดียวใช่ไหม
ให้ตัวเดียวแปดหลักสิบรูดเลย
หลักหน่วย
หลักหน่วย อือหือมันก้ำกึ่งเบิ้ลแทรกนิด หลักหน่วยก็ไม่ไม่เกินแปดหกแปดสี่แปดแปดไม่เกินนี้
แสดงว่าหลักหน่วยนี้ชิงดำ
ชิงดำอยู่สามตัว
สามตัวมีแปด
ถ้าเบิ้ลมาก็แปดแปด
ครับ
ถ้าเบิ้ลไม่มาก็แปดหกแปดสี่ไม่เกินนี้
แล้วก็แปดเก้า
แปดเก้าคือตัวกลับหัว
ใช่แค่นี้ง่ายๆเลยนะ
มีแค่นี้ ไม่ไม่ไม่ให้ไปเป๋ไปทางอื่นนะ
อ่า
ถ้าหลักการถ้าว่าเขาเปิดเขาปิดอะไรแล้วก็เติมเติมหลักร้อยเอา หรือว่าแปดหกแล้วก็หกแปดหกสี่แปดหก
ครับ
แปดแปดหกอะไรไปแบบนี้เล่นไปงี้เลย งั้นน่าจะง่ายขึ้นกว่าไม่งั้นก็รูดหลักสิบก็ได้
ถ้าไม่มา
เออรูดรูดรูดหลักร้อยเนาะ
ถ้าไม่มาก็หาใหม่
อืมเราก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกไม่ถูกกันเป็น ทฤษฎีของเราเองเราตั้งเองอะ แค่แนแนวทางถูกไม่ถูกเราก็ไม่รู้นะแต่ภาวนาอยากให้ถูก
ครับ ทุกคน
อืมไม่ว่าผมแอดชัดก็ มีความอยากได้เหมือนกัน
อยากได้ความอยาก
แอดชัดอยากได้ไอโฟนผมก็หาค่าช่างก่อน <laughs> ค่าช่างยังไม่พอค่าปูนอีกอ่ะ
อ่า
ก็แล้วแต่วาสนานะของปันนี้เราไม่ว่ากันเราเราไม่บีบบังคับไม่ดัน ถ้าคนจะมีโชคยังไงก็ต้องถูกอ่ะ
ครับ
นะครับก็ นะครับอยู่ประมาณนี้ แปดมาหลักสิบบน
แปดให้หลักสิบเลยบน
รูดได้รูดได้
สายรูดสายรูด
สมมติว่าอั้นอั้นอั้นตัวไหนเราก็หลบไปเลย หวยที่น่าจะออกก็น่าจะเป็นตัวที่ไม่อั้นด้วยอาจจะเป็น แปดหกที่ไม่อั้นด้วยแล้วก็แปดสี่ด้วยไม่อั้น
แค่นั้น
แปดแปดได้แปดแปดนะ
เพื่อไว้
ศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดแปดได้นะได้ได้แปดหกได้หกแปดหกแบบนี้ได้เราไม่ต้องเอาสาม
เก้าห้า เก้าห้า
นะครับอยู่ประมาณนี้
อืม
รูดแปดได้บนน่ะ
สายแปด
มาลุ้นล่างว่าเขาจะศูนย์มาแทรกหรือเปล่าแค่นั้นถ้าศูนย์แทรกก็ไม่กี่ตัวสองศูนย์ หกศูนย์เก้าศูนย์แค่นั้นไม่เกินนั้นนะล่างอ่ะ
ให้แค่นี้เลย
อันนี้คือพูดให้ฟังเฉยๆแต่
สายแทรกสายแทรก
ไม่เดียว คือเพื่อสายแทรกเฉยๆกันไว้เฉยๆที่มองดูก็มีแค่นั้นเอง
ที่เคยถามมาสามกลุ่มสามกลุ่มคืออะไรนี่เขาจำทุกคำพูดนะลุงนะ
สามกลุ่ม เดี๋ยวมันจะมีกลุ่มตัวเลขอยู่แต่ถามว่าเขาทำไปแล้วเขาจะมาไหมนี่
อ่า
เออ